เดี๋ยวก็รู้ครับไม่เกินอีก2 ยกนะครับยกนี้ยก3ยก4ยก5เจ้าบริการครบ5ยกหรือเปล่าครับ นี่ครับมันต้องอย่างนี้ครับมวยไทย5ยกต้นตำรับนวมเต็มมงคลภาพเจียดปีกองสดๆครับ ถึงจะเรียกว่ามวยไทยล็อกแล้วเอาครับ ล็อกสะพายแรงแล้วครับนี่ครับ ลูกตื้อเท่านั้นที่จะครองโลกครับเอาครับ ของเข้าไปตีเข้าไปครับคุณพิเชษฐ์
เอาละครับเริ่มจะ เปิดเกมรุกมากขึ้นแล้วครับ M16 ไม่ถอยแล้วครับ ใช้ความใหญ่ ซ้ายนำไปก่อน อ้าวแข้งซ้ายโดนบวกด้วยหมัดขวาคืนมาอีกเข้มข้นเหลือเกินครับ โดนตอดโดน แต่วันพิชิตก็นิ่งมากครับไม่มีตกใจครับ แม่นี่ครับ สาดแข้งขวาทีหนึ่ง M16 เปิดเกมรุกต่อ ตอนนี้ต้องบอกว่าใครดีใครอยู่นะครับคุณประสิทธิ์
เอาละครับเปิดเกมตะลุมบอลนะครับท้าดวลชวนแรกทางด้านของ M16 มาหมัดขวาแต่ว่าต้องฝ่าดงแข้งของวันพิชิตเข้าไปนะครับเพื่อที่จะเกาะในให้ได้ไม่ใช่งานง่ายนะครับเอาละครับเราเห็นแล้วนะครับว่านอกกับในเกาะในได้หิ้วได้แม่
วงนอกแน่เป็นของวันพิชิตครับแต่ว่าวงในนี่ครับ นี่ครับไม่สนหนูชนพี่อย่างเดียวตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยอ้าวบิดมากระชากมาโอ้โหคู่แรกน้ำลายสอแล้วครับคุณพิเชษฐ์
เอาละครับออกได้ออกไปครับ ไฟแลบฝุ่นตลบแล้วนะครับตอนนี้ไฟแลบแป๊บๆแล้วครับยังมีเวลาครับเวลาต้องบอกว่ายังเหลือเฟือแล้วครับ หนีไม่ออกต้องสู้ที่วงในครับทางด้านวันพิชิตแต่แขนขวาดูนะครับแขนขวาของ M16 ล็อกแน่นครับเข่าซ้ายยัดเข้าไปตีเข้าไปเอาละครับโอ้โหสุดๆไปเลยครับ
โอ้แขนขวานี่ล็อกแน่นครับแต่ว่าศอกซ้ายของวันพิชิตก็คอยขวางคอยดันไว้ หมัดโป้งไม่ลงไม่ลงครับขวางหน้าไว้ตี M16 รัวเข่าเอ้าดันแทงออกมายังเป็นไปได้ทั้งสามหน้าครับมวยคู่นี้
โอ้ย
แลกกันแบบนี้ครับ ดีกาครับเชื่อว่าถึงดีกาแน่นอนคุณเชิดชัย
อ้าวครับสะใจครับ สะใจหลวงพ่อหลวงพี่สะใจไปถึงโต๊ะอิหม่ามด้วยครับเพราะว่าวันพิชิตนี่นักชกสายเลือดมุสลิมครับ กีฬานั้นไร้พรมแดนอยู่แล้วครับกีฬาสร้างคนคนสร้างชาติครับเป็นการเปิดโอกาสให้กับน้องๆครับ ภาคใต้กำลังคึกคักเลยครับนาทีนี้ ปัตตานียะลานราธิวาสขยันจัดกันบ่อยครับตอนนี้เปิดกว้างขึ้นแล้ว นี่ครับ ไม่มีอะไรเลิศหรูเท่าเรื่องของกีฬาครับคุณประสิทธิ์ครับ
ต้องช็อตด้วยไฟฟ้าหรือเปล่าครับแต่เด็กช่างไฟฟ้าครับ วันพิชิต ต้องฮึดมา อีกเครื่องหนึ่ง มัด1 2 3แม่ขึ้นมานี่แฟนๆเชื่อถือเยอะมากครับวันพิชิต แต่ว่าถึงตอนนี้เอ้าเป็นไรครับเป็นไรครับเกิดอะไรขึ้น
อ้าวขึ้นลมไม่สงบแล้วครับ ขึ้นลมแรงอีกแล้วนะครับเสียงเฮยังดังอยู่นะครับอย่าล้อเล่นนะครับคุณชายทางด้านของ M16 ไปต่อยเกมในเกมรับซึ่งไม่ใช่เกมที่เขาถนัดเลยครับ
เป็นไปได้หมดนะครับยังไม่สิ้นเสียงระฆัง ใน ทะเลทรายซาฮาราหิมะยังตกครับเอาละครับไม่แน่ครับ เรื่องของหมัดหมัดมวยมวยแข้งเดียวดอกเดียวอาการเดียว ทีเดียวก็เปลี่ยนเสิร์ฟเปลี่ยนชีวิตได้ แม่ตัวเองนั้นถนัดเดินนะครับ M16 ตอนนี้ไปตั้งรับแล้วครับนี่ครับเริ่มจะเร่งขึ้นมาเหมือนกันครับวันพิชิต ของดีจากภาคใต้อ้าวยะลาคือโป๊ะเข้าเกียบนายกสุริยาแถวนั้นครับ
เอาละครับ
ลุ้นเข้าไปคุณเทศ
วาวุ่นแล้วเป็นเรื่องแล้วครับเป็นเรื่องแล้วตอนนี้กับช่วงเวลาที่เหลือ M16 คุมอยู่เปล่าคุมเอามองแม่มองเวลามองพี่เลี้ยงสิครับ M16 ต้องคุมเกมให้อยู่นะครับ
รวมคะแนนแล้วก็หันไปทางไหนครับไม่ผ่านครับ หันไปชูมือกับทางด้านของ M16 บ้านแรมบ้าครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปต้องบอกว่าเสียวไส้เลยครับ